วันนี้จะพาไปดูสิ่งที่เปลี่ยนไปจาก Puma Future หกจุดหนึ่ง Netfit ไปสู่ Generation ใหม่นั่นก็คือ Puma Future Z หนึ่งจุดหนึ่ง กันนะครับ ประวัติคร่าวๆของ Puma Future หกจุดหนึ่ง Netfit ใน Collection Chasing Adrenaline เปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาปี สองพันยี่สิบ นะครับ มาในสี Black White Shocking Orange ในส่วนของ Generation ใหม่นั่นก็คือ Future Z หนึ่งจุดหนึ่ง เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใน Collection Game On ที่ใช้ชุดสี Yellow Alert Black White ซึ่งก่อนหน้านี้ครับในวันที่ เก้า ธันวาปี สองพันยี่สิบ ก็ปล่อย Teaser Edition เป็นตัว Limited Edition ต้อนรับเนย์มาร์ที่ย้ายมา Puma นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมใน Collection Game On นี่แหละฮะ เทคโนโลยีเด่นๆของ Puma Future หกจุดหนึ่ง Netfit นะครับ Upper ใช้เป็นเทคโนโลยี Evoknit ผ้าถักที่มีการตัดเย็บแบบชิ้นเดียวทั่วตัวรองเท้านะครับ ผสานเข้ากับ Netfit ผ้าถักเช่นกันนะครับ บริเวณหน้าเท้าถึงหุ้มข้อ มีความบางและก็ยืดหยุ่นนะครับ ในส่วนของบริเวณปลายเท้ารวมถึงพวกรอยต่อระหว่างผ้าถักกับตัวชุดพื้นเนี่ย จะเคลือบด้วยพลาสติก ที พี ยู ในชื่อ Grip Control Pro จะช่วยในเรื่องการควบคุมลูกฟุตบอลนะครับ จับจ่ายยิงอะไรเป็นต้น เสริมด้วยการป้องกันรองเท้าแบบไม่ให้ซึมน้ำหรือว่าป้องกันการฉีกขาดของตัวรองเท้าเพิ่มความทนทานนั่นเองนะฮะ สุดท้ายเป็นชุดพื้น Rapid Agility ที่ใช้ชุดปุ่มแบบกลมเป็นหลักนะครับ เสริมด้วยปุ่มใบมีดตรงกลางตรงแกนกลางนิดนึง และแน่นอนครับว่ายังคงใช้ชุดปุ่มแบบ เอฟ จี แล้วก็ เอ เจ ที่เล่นได้ทั้งหญ้าจริงและก็หญ้าเทียมอีกด้วย ในส่วนของ Generation ใหม่ Puma Future Z หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เทคโนโลยีเนี่ยพัฒนาจาก Netfit หรือง่ายๆคือตัด Netfit ออกอัปเกรดเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ที่เรียกว่า Fusion Fit Plus นะครับ ก็คือตัวตัวกลางสีดำนะครับ เป็นแถบรัดตรงอุ้งเท้า ปรับเข้ากับรูปเท้าได้อย่างดีแถมมีความคล่องแคล่วในตัวอีกด้วยนะครับ แล้วก็มีการดีไซน์รูร้อยเชือกแบบใหม่ต่างจาก Future หกจุดหนึ่ง อีกด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าไม่เคยใส่ของทั้งคู่เนาะ ในส่วนของ Upper รวมถึงหุ้มข้อนะครับ ยังคงใช้เป็นเทคโนโลยี Evoknit Pro แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องการตัดเย็บปริมาณของผ้าถักหรือว่าความละเอียดนะครับ รวมถึงดีไซน์ที่มีมากกว่าตัว Future หกจุดหนึ่ง นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าในตัว Z หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย ด้านบน Upper นะครับ ค่อนข้างที่จะตัดเย็บแบบละเอียดนะครับ แต่ยังคงเคลือบด้วยพลาสติก ที พี ยู ในชื่อว่า Grip Control Pro นะครับ แถมบนตัว Upper ยังมีพวก เอ่อ ทรี ดี Texture จะช่วยในเรื่องการปั่นการยิงเสริมเรื่องการจับบอลอะไรให้มากยิ่งขึ้นกว่าตัว Generation เก่าด้วยนะครับ และสุดท้ายเป็นชุดพื้นแบบใหม่ในชื่อว่า Dynamic Motion System ดีไซน์เป็นรูปตัว Z นะครับ แบบชิ้นเดียว เสริมความคล่องแคล่ว Zigzag เนี่ย Z มันคือ Zigzag นะครับ กด skill แบบเนย์มาร์ห้าดาว สี่ ดาวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ต่อไปเรามาดูเวอร์ชันต่างๆของทั้งสอง Generation ที่มีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของ Puma Future หกจุดหนึ่ง Netfit ใน Collection Chasing Adrenaline นะครับ มีทั้งหมดอยู่ ห้า เวอร์ชันนั่นได้แก่ Future หกจุดหนึ่ง Future หกจุดหนึ่ง แบบ Low Cut Future หกจุดสอง Future หกจุดสาม และสุดท้ายเป็น Future หกจุดสี่ นั่นเองนะครับ แต่ในส่วนของ Puma Future Z หนึ่งจุดหนึ่ง Generation ใหม่ใน Collection Game On เนี่ย มีทั้งหมดอยู่แค่ สี่ เวอร์ชันนะครับ นั่นก็คือ Future Z หนึ่งจุดหนึ่ง Future Z สองจุดหนึ่ง นะนับเลขดีนะ Future Z สามจุดหนึ่ง และสุดท้ายเป็น Future Z สี่จุดหนึ่ง นะครับ โดยเฉพาะตัวท็อปเนี่ยจะมีแค่หุ้มข้อแบบนี้ไม่มีแบบตัว low cut นะครับ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ คือ หนึ่ง ตัวเลือกเราไม่ต้องเยอะ แต่ ก็เพราะว่าตัวเลือกไม่มันไม่เยอะไงเราถึงอาจจะไม่ได้รองเท้าที่ตอบโจทย์เรามากเท่าที่ควรนะฮะแต่ง่ายดีคือมันไม่ต้องปวดหัวมากนะครับ ในส่วนของราคาครับทั้งสอง generation เนี่ยเปิดตัวในราคาที่เท่ากันแบบเป๊ะๆนะครับนั่นก็คือตัวท็อปอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนตัว low cut ของ Future หกจุดหนึ่ง Netfit อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวรองท็อปหรือตัวจุดสองหรือ Future Z สองจุดหนึ่ง อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวจุดสามหรือตัวรองบ๊วยอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และสุดท้ายตัวบ๊วยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แอบแอบแพงเหมือนกันนะตัวบ๊วยเราพาไปชมนักเตะที่สวมใส่ทั้งสอง generation นะครับ เริ่มต้นที่ Future หกจุดหนึ่ง Netfit นะครับ เท่าที่หาได้ก็จะมีแค่หลุยส์ซัวเรส ดิโอโกโกดินเอ่อมิลานสคิเนีย แล้วก็อุนเดของซีบียานะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ในส่วนของ Future Z หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย เราก็เริ่มที่พรีเซนเตอร์หลักเลยนั่นก็คือเนย์มาร์นะครับ แล้วก็มีทั้งหลุยส์ซัวเรส เนมันยามาติช แล้วก็กาเนชาก้ารวมถึงเอ่อมาโกรอยด้วยนะครับ สรุปเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับ ในส่วนของ Puma Future หกจุดหนึ่ง Netfit เนี่ย ซึ่งอาจจะรวมไปถึง Future ห้าจุดหนึ่ง ด้วยนะครับ เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีหรือว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะคล้ายกันและเหมือนกันมากๆนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ไปแบบเจาะลึกเรื่องดีไซน์มากว่ามันมีความแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ จึงไม่ขอนับว่าทั้งสอง generation นี้มีความเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อ Collection Chasing Adrenaline เนี่ย ไม่ใช่ Collection สุดท้ายก่อนที่จะเปิดตัว Future Z หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ และนี่คือการเปรียบเทียบ Generation เก่าอย่าง Puma Future หกจุดหนึ่ง Netfit นะครับ ไปสู่ Generation ใหม่อย่าง Puma Future Z หนึ่งจุดหนึ่ง หวังว่าจะได้คำตอบที่ถูกใจไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นข้อสงสัยที่งงว่าทั้งสองมันแตกต่างกันยังไงนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการประกอบการตัดสินใจว่าจะซื้อ generation ไหนดีนะครับ ว่าด้วยในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ หรือดีไซน์ที่เรายังตั้งคำถามกับมันอยู่นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงสามารถพูดคุยคอมเมนต์หรือใครมีคำถามอยากถามอะไรคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ด้านล่างนี้นะครับ สุดท้ายขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูฟุตบอลและก็ดูรองเท้าสตั๊ดไปด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันเมื่อเราพบกัน สวัสดีครับ